พามาชมข้าวแช่ป้าเอื้อนเนาะ คนขายปัจจุบันเนี่ยเป็นรุ่น3ชื่อพี่นุช เป็นลูกของป้าเอื้อน ป้าเอื้อนเนี่ยอายุปัจจุบัน83แล้ว ขายมาตั้งแต่อายุ17เนาะ
ใช่
แล้วแม่ป้าเอื้อนชื่อป้าอะไรนะ
ยายอู
ยายอู
ใช่
ยายอูก็ขายมาก่อน
ใช่
เมื่อก่อนยายอูแบกหาบขาย
ใช่หาบขายเหมือนกัน
แสดงว่าร้านเนี่ยขายเป็น100 ปีแล้ว
ใช่แต่ว่าตอนที่ว่ายายเขาขายนะแม่พี่เขาก็ขายด้วยนะ
อืม
ไม่ได้ว่านั่นเขาขายด้วยกันอะไรเงี้ย
อืมอืม นี่คือต้นตำรับมันก็คือของคนมอญเนาะ
ใช่ต้นตำรับคุณหมอ
อืม 3ถ้วยชุดละ25 บาทเองนะครับอยู่
ใช่ค่ะชุดละ25
ถนนอนามัยอยู่ตรงข้ามอนามัย่
ใช อยู่ตรงข้ามกาชาดที่ 8อ่ะ
เพชรบุรีเนี่ยสภากาชาดที่8เนี่ยในตลาด กับข้าวกับหลักๆ3อย่างใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เพชรบุรีจะมีแค่3อย่าง
อ๋อเพชรบุรีมี3อย่าง แสดงว่าที่อื่นมีสูตรของเขาด้วยสิ
ที่อื่นเขาจะทำเพิ่มขึ้นมาอีกจ้ะ
อ๋อของเพชรเนี่ย
เป็นของในวังอะไรเงี้ย
ของเพชรเนี่ยจะมี
ใช่
หัวไชโป๊หวาน
ใช่
ไอ้นี่อะไรนะลูกกลมๆลูกกะปิ
ลูกกะปิค่ะ
แล้วก็ปลาหวาน ขายร้านนี้จะตั้งแต่8 โมงจนถึง4 โมงเย็น ทุกวันเนาะ
ใช่ค่ะทุกวันค่ะ
ไอ้นี่น้ำเป็นน้ำเปล่าเหรอ
ไม่ค่ะน้ำอบควันเทียนมะลิกระดังงาค่ะ
โอ้น้ำอบควันเทียนมะลิกระดังงา
ใช่กระดังงา
ทำนานไหมแต่ละอย่างเนี่ย
นานครับยัง พวกเครื่องมันต้องทำ2 วัน 3 วันแล้วมันถึงจะได้ครับ
อ๋อนี่พี่เขาบอกเขากินตั้งแต่สมัยเรียนพาณิชย์ กี่ปีมาแล้ว อ๋อ เหรอ
ใช่ตอนนี้ต้อง
กินร้านเนี้ยเหรอ โอ้ สมัยป้าเอื้อน
ใช่แม่ ก็แม่พี่ขาย61 ปี เนี่ยพี่มาต่อจากแม่เนี่ย5 ปี
อืม 15 ปี
5 ปีใช่ต่อจากแม่5
5 ปี
ปีเป็น66 ปีแล้ว
อืม
เนี่ยมันจะเข้า67แล้ว
แล้วยายอีกเนาะ
ยายนะพี่พอใครถามพี่ไม่ได้นับยายพี่นับแต่ว่าพี่รุ่นสองต่อจากแม่อะไรเงี้ยเพราะยายพี่ก็ไม่ค่อยทันยายด้วย
<laughs>
ยายจะเสียไปก่อน
อืม อยู่ได้เนาะ อันนี้เขาใช้ข้าวเก่านะครับเพราะว่าถ้าข้าวใหม่มันจะเละ
ใช่ครับ ใช่
ต้องมาขัดด้วยเหรอขัดยังไงอ่ะ
ผัดพอเราต้มเสร็จแล้วเราก็ตักใส่กระบายกระบายมันจะเหมือนกระบุงอ่ะที่เขาสานสานนะไหมแต่รูมันจะใหญ่กว่าเราก็เอาน้ำใส่แล้วเราก็มือจะขัด
อืมอืม อืม
ขัดแล้วน้ำที่ว่าเป็นน้ำขาวๆที่มันติด ข้าวมันก็จะไล่เอาตามกระบายไล่ไปเรื่อยแล้วก็เอาน้ำใส่ขัดน้ำใส่ขัดจนน้ำมันใสเม็ดมันเกลี้ยงเราก็ทำให้เม็ดมันเกลี้ยงใช้ได้
เพื่อที่จะให้มัน
ให้ยางมันออกให้หมดเลย
อ๋อ
เพื่อมาใส่น้ำมันจะได้ใส่
อ๋อ
เพราะมันต้องกินน้ำใส
แล้วน้ำมันเนี่ยที่ว่าทำอบนี่ทำยังไงฮะ
มันต้องข้ามคืนนะครับ
อ๋อ
ใช่ มันต้องอบ ควันเทียนเนี่ยก็จะแยกกับมะลิกับกระดังงา
อืม
มะลิกระดังงาเนี่ยจะอบด้วยกันควันเทียนก็จะอบต่างหาก เพราะว่าเราต้องเอามาเดี๋ยวไอ้ควันเทียนนั่นมันจะมีไข่มันด้วยไหมเราต้องเอามากรองมาอะไรเงี้ยเออ
อืม อืม
เพราะเดี๋ยวมันจะไปติดไอ้ดอกมะลิกับดอกกระดังงา
อืม โอ้โฮมันต้องใช้
ใช่แล้วมันก็ต้องพิถีพิถันด้วย
เวลาเยอะไหมเนี่ย ใช้เวลาเตรียมนานไหมก่อนมาขายแต่ละวันเนี่ย
ก็มันก็จะทำมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่างปลาเนี่ยเราก็ต้องอย่างคืนเนี้ยต้องแช่ไว้ก่อน พอแช่ไว้ปั๊บพรุ่งนี้เอาไปต้มต้มให้นิ่มแล้วก็เอามาแกะมาตำแล้วถึงจะเราจะมาลงมือผัดให้มันเหนียว
ใช้ปลาอะไรครับ
ปลากระเบนเนื้อดำค่ะ
ปลากระเบนเนื้อดำ
จ้ะ
อ๋อปลากระเดนมันมีหลายแบบอีกด้วยเหรอครับ
ใช่เนื้อดำแต่บางคนเขาก็เรียกยี่สนนะ
ยี่สน
ใช่บางคนก็เรียกกระเบนเนื้อดำแต่ถ้าเกิดยามมันไม่มีอะไรเงี้ยก็เนื้อขาวมันก็ใช้ได้
อืม
ได้เหมือนกัน
อ๋อมีเนื้อดำเนื้อขาวอีก
ใช่มีเนื้อดำเนื้อขาวแต่จะต้องเป็นปลากระเบนนะมันจะเป็นเส้น
อ๋อ แล้วไชโป๊นี่ก็ใช้ไชโป๊ปกติ
ใช่เขาก็จะมาส่งตามร้านพันนี้น่าจะเป็นไชโป๊ราชบุรีอะ เราก็ซื้อมาเราก็ต้องเอามาแช่น้ำมาอะไร
ขออีกรอบไอ้ลูกกลมๆนั้นคือลูกอะไรนะ
เขาเรียกลูกกะปิ
ลูกกะปิ
ใช่แต่ข้างในมันเป็นมะพร้าวคั่วถั่วกระชายกระเทียมหัวหอมตะไคร้แต่กะปิเขาจะใส่แค่นิดเดียว
อืม
มันจะไม่มีกลิ่นกะปิหรอก
แต่สีมันเหมือนกะปิ
ใช่แต่สีมันเหมือนกะปิเราก็เลย
อืม
เรียกลูกกะปิ
อืม พี่นั่งตรงนี้มา5 ปีแล้ว
ใช่พี่ต่อจากแม่มาได้5 ปีแล้ว
อืมอ๋อแล้ววันปกตินั่งตรงนี้ไหม
นั่งตรงนี้ค่ะ
เพราะประตูนี้เปิด
อ๋อนี่ทุกวันนี้เขาก็เปิดแต่เขาเปิดด้านนู้นค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
โอเคมาอุดหนุนกันได้นะครับ8 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น ถนนอนามัย ตรงข้ามกับกาชาดเพชรบุรีนะครับ
ใช่กาชาติแปด
อืม
เรื่องกาชาตินั่นแหละสถานี
อืม เลื่อนกาชาดใครๆก็รู้จัก
ใช่ชื่อมันบังเอิญว่าเหมือนกัน
อ่ะ
แม่กับอันนั้นร5อันนั้นเจ้าจอมร5กับแม่พี่ชื่อใช่ใช่ชื่อเอื้อนเหมือนกัน
อ๋อชื่อเอื้อนเหมือนกันเหรอ อ๋อ
บังเอิญชื่อเดียวกัน
เจ้าจอมรห้าเป็นคนมาทำกาชาดตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่เจ้าจอมเอื้อน
เจ้าจอมเอื้อนอ๋อที่เป็นพี่น้องกันหลายคนน่ะเหรอ
ใช่ที่มีห้าคนหรือว่าอะไรเนี่ยแหละเออเจ้าจอมเอื้อน
อ๋อ อ๋อนี่เจ้ากองอ๋อก๊กอใช่ไหม
ใช่
อ๋อก๊กอนี่เป็นคนเพชรบุรี
ใช่เพราะว่าเขาเป็นลูกเจ้าพระยาเพชรบุรี
อ๋อใช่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 อ๋อ โอ้มันสืบสาน โอ้เยี่ยมเลยครับขอบคุณมากครับพี่
จ้า